สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม คลิปนี้ก็อยู่กับผมช่างเขียวสายแตกพี่น้อง มาดูครับวันนี้ดารามาเยือน นี่ มาเยือนถึงทุ่งนาผมเลยครับ เจมุกดัมซิ่ง มา3 คัน มาดูกัน เป่ากลองครับ เป่ากลองยามเย็น คันนี้ของเสี่ยมุมทองดัมซิ่งครับ ลุงคงคยพี่น้อง ฉายาครับ หล่อเรงจวด <laughs> ทั้งวันผมไม่ทำอะไรแล้วถ่ายแต่คลิปเลยดิ สุดยอดเลยลุง สุดยอดเลยลุง <laughs> โอ้ ลุงคงคยนี่ โอ้ยางใหม่พี่น้อง สวยเลยครับ ดูเครื่องกิ๊กกิ๊กเจ้าเด็กก้าน่าจะ195มันโอ้แตรซ่อนไว้ข้างในตัวนี้ยางใหม่ครับฝั่งนี้ก็จะเป็นเจมุกครับฮีโน่ <laughs> โซดีกว่า
อันอาบน้ำมาได้ถึงข้าวไทย
โซดีกว่า เอ้า
แล้วแต่อาบน้ำไปไทยแล้ว
หนูโม่ <laughs> หนึ่งในตองอู เห็นบ่ได้เลย ดาราเนาะ ดาราผมจะดาราบ่โอ้ เอ้าหัวไฟฟ้าบ่ โอ้แน่นอนแท้
โอ้สี่คนไปสิอยู่
โอ้ย เครื่องเสียง โอ้แน่นอนนี่ลีว่ะ
กัดใส่กับพี่อัน
บ่กำลังใส่บ่
อันเนี้ยมาใส่ช่วงหลังๆเองตอนเด็กเครื่องเสียงมา
อ๋อ แน่นอนนะวะ
อันนี้นะพี่นะ
แมนของพี่มันแหละ ของแม่ไม่ของพี่หรอก แม่ประท่านให้โอ้ยางไม้ตัวนี้สร้างไหนเปลี่ยนให้นี่ <laughs> โอ้คักอีหลีว่ะยางไม้ยางไม้ โอ้ยมันจะไม่ดังได้ไงพี่น้องดูท่อว่ะ วน5 รอบพุ่นวะ มันสิบ่ดังได้ยังไงเบิ่งท่อเพิ่น
ละเอียดทั้งลำ
บ่ได้ดังแต่ท่อคนก็ยังดังเนาะ
ม้วนแล้ว ตรงทงนา
<laughs> ผู้ใดเห็นเนาะหั่นโอ้ตกหงายท้องหัวหรอก
เห็นแต่ตอนถึงอ่ะ
<laughs> พวกยางเลิกเลยโอ้เฮ็ดบาปกัน เนี่ย เจมุกมาเยี่ยมพี่น้องโอ้หลายค่ายมากเลย กาบเชิงดีเซลก็มี เคซิบัตไทยแลนด์มุกน้อยดัมซิ่ง จะตราไม่ซิ่งก็สายเอี่ยวลำทุ่งโอ้มีหมดเลยครับ เกือบหล่อก็มีด้วย APO มันคือสัญลักษณ์อะไรพี่น้อง APO นี่ โอ้มาจากจีนเนี่ยนี่รถนี้ดูอะ บ่หาคนถอดกองให้แน่พ่อหาโดดเลยคนถอดกองนั่น
ถอยกล้องนะ
กองรถนี่เนาะถามกองหยังบ่คือนี่โอ้ย
จะถอยยังไงเนี่ย
ถามหาเรื่องถอดกองหยังขึ้นวะ
นี่คนอัดโอ้คนอัดแต่ว่าอันนี้คนเป่า
บ่อันนี้เคิร์นคู่จินบ่
บอมาใส่มันสิ
มันใส่
จังไหนล่ะแต่ก่อนเขาไปกับบอกว่า วันนี้พี่กันกับผู้สาว
ผู้ใด
บอนแต่ว่ามันนั่งนั่งบอกว่าเนี่ยเปิด
บ่
เขามาเบิ่งหน้า
เพราะว่า
เขาพี่กันกับผู้สาว
ผู้สาวเขาแต่เขามีผู้สาวแล้ว
อากอน
อ๋อ บ่เกี่ยวกันเลย
ก็เลยอันผู้ใดมีผู้สาวผู้คอยอยากอยู่
เฮ้ย
ถ้าผู้ใดบ่มีผู้สาวก็ใส่เขา
อย่ามายุ่งกับพี่ด้วยพี่มีเมียแล้ว
แม่
พี่บ่เอาเลย
ไม่ยัง
<laughs> ฮะ
ไม่ยัง
ตั้งไงง่วดีอาชีพพี่ โม่
เอาอะไรนะ โอ้เรียกเป็นหมา
เบิ่งปลา เบิ่งปลาบ่ปลาเต็มสาเลยนี่
เรียกได้ดิ
พูนล้อมหัวหอดพูนกับหอดคล้องอ่ะ26 ไร่ มันสิยาวเลยสิ
มาธรรมดาก็นี่
หน้าแม่หน้าแม่ เห็นบ่พี่ปล่อยงัวปล่อยงัวไงมันยางลงหน้าหอดเวลามันสิยางขึ้นมาเอง บ่ต้องไปไล่เลี้ยงเด้
เนี่ยนี่อยู่ เอาหัวไว้เลยเนาะ
แมน ออมหัว อาบน้ำบ่มื้อนี้บ่อาบ
น้ำมาจะผ่าเจ็ด
น้ำสา <laughs> ก็จะอาบน้ำสา <laughs> โอ้ อันนี้จะเป็นรถเสียครามครับพี่น้อง สายลั่นโอ้ยดูท่อครับ สุดเหมือนกันครับนี่ แหมท่อวน ตระกูลลั่นทั้งนั้นเลยครับ JO84 เนี่ยครับเครื่อง โอ้สวยงามพี่น้อง หม้อน้ำ ประมาณนี้นะ โอ้มีแต่ยางใหม่เด้ทีมงานนี้ดูอะ ยางใหม่ เอ้า นึกว่าแต่ยางรั่ว มาดูครับ สวยมาก FG8J ตอนเย็นก็เป่ากรองครับ นี่ก็หลายค่ายเหมือนกันนะ ฮะ นายอินเตอร์ <laughs> นี่อันนี้นายอินเตอร์ <laughs> เอ๊อินเตอร์ <laughs> โอ้นี่น้องคืออะไร เขาเรียกอะไรพี่น้อง บางๆ เขาเรียกอะไรครับ แผงเอเท่แท้ ฮะ มาจากนอกเลยบ่ อ๋อ
มาจากนอกผมเปลี่ยนสองรอบนี่ละ
บ่ เท่มาก อ๋อ
แตง
รถแตงรถแตง <laughs> รถแตง เอาไอ้ออมในเบิ้งเครื่องก่อน ยกหัวดูเครื่องเจมุกหน่อยโอ้สวยมาก มาจากอู่อีสานใต้ครับคนนี้ JO8C เดิมๆยางก็ยางใหม่ โอ้ดีใจเด้คนดังมาเยือนนี่ ดีใจ สวยงามทีเดียวครับพี่น้อง
ไอ้ช่างเขียว
นี่หยัง
ไอ้พาไปบอกของน้ำเบิ้งจะอาบน้ำแม่
โอ้หนังในเบิ่ง
ไป
บ่มีผีหรอก ไฟก็มี
ทางไหนทางไหนเขาจะดู
เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำก่อนพี่น้อง นี่
อ๋อมีขวดอันนี้มีขวดนะคะ
แมนเปิดน้ำใส่กาบได้เลยวะ
อันนี้ไปหน่อย
บ่มี เข้ามานอนเล่น
น้ำได้บ่
ก็เปิดน้ำก๊อกมีตัว เดี๋ยวพี่เปิดน้ำให้ไม่ยากหรอก สินอนนี่ก็ได้บ่ได้ว่าดิ
ปกติขอเขาอาบ
ฮะ
ปกติพวกขอเขาอาบ อันบ้านอยู่ไกลๆนะ
อาบนี่มาอาบเลยไม่มีปัญหา
อาบนี่ละ
<laughs> หวานบ่
พี่เลยค่ะ
หวานแตกไปเยอะ โอ้คันนี้สวยมากเลยพี่น้อง รถเสียครามครับ JO8C เหมือนกัน โอ้ สดๆเลยครับพี่น้อง โอ้คันซีเงาวับเลย ความลั่น ลั่นลั่นเลยพี่น้อง เบื่อคำพูดคนมีตังค์ เอ๊ะ ข่อยบ่มีเด้อ อย่าเบื่อข่อย <laughs> คันนี้ของเจ๊มุกก็จะเขียนว่าแก๋ว ทีเด็ดเสี่ยพีท บ่ฮู้จักเด้อ นี่ครับ สวยงามพี่น้อง ดูบั้นท้ายครับ แจ่มๆ เลยครับพี่น้อง นี่ครับ เป็นมุกน้อยดั้มซิ่งครับ ยามเย็น ทีมงานมาเยือนครับพี่น้อง นี่ก็จะประมาณเนี้ย สวยนะครับ ใช้ได้เลย สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ